เราวันนี้เรามาเดินดู ของกินตลาดนัดว้าดมันยาวไปถึงนู่นเลยนะ ตลาดนัดรถไฟ เขาเรียกว่าตลาดคลองถมหรือตลาดอะไรวะ โอ้ยวันนี้คนไม่เยอะเว้ยแสดงคนไปงานเยอะ แสดงว่าคนไปงานเยอะ
โอ้คนเขาก็ไปเที่ยวบุญบั้งไฟบุญบั้งไฟพญานาค
ของไม่มีค่อยมีของเท่าไหร่
วันนี้โพธิไสยก็มีงาน
ก็มีงานอยู่แล้ว
รำบวงสรวงเมื่อวานก็มี เมื่อวานก็มีวันนี้ก็มีอีก
แสดงว่าคนหนีไปหมดแล้ว <laughs> ทุกทีเถอะโอ้โหแถวนี้จะไม่นั่นแหละแสดงว่า ร้านพวกเขาคงไปเปิดบูธกันหมดเนาะ
ต้นแบบนี้
ห่วย คุณเหรอโอ้ย เรียกร้องเป็นนะ กินได้ย่างกันถูกกว่าบาร์บีคิวแล้วกัน <laughs> แต่กินหรือเปล่า ออกให้1,000เอ้า ปัดโธ่
ดีเขาเลยให้
โอ้ต้อง ที่เขาและที่เขาตอนนั้นมันผัดกูมากี่วันแล้วตอนนั้นน่ะ
ก็เขาไม่ทำบาปเขา
เมื่อวานผัดตอนนู้นตั้งแต่ตอนแรกกับว่าจะเลี้ยงอ่ะ
ไหน
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
ไม่มีแล้วมัน
กูจะ <laughs> เอาละบอกว่าจะพาไปกินแล้วก็หายไปเลย
ก็ไม่มาเอง
คุณแล้ว
กินครั้งเดียวแต่
อันนี้ก็
เขามีหลายครั้ง
หมดแล้วมันไม่สิทธิไม่เท่าเทียมกันใช่ป่ะสิทธิเท่า ฮะ คนละมังเงิดทั้งหลาย ผัดปลาเอ้าวันนี้ คนขายของไปหมดเลยไม่มีจริงๆวันนี้ แย่มาผิดวันแล้ว คนไป โอ้ไม่รู้ก็นึกว่ามัน <laughs> เอ้ยคน ไปทางโน้นหมดเลยเนาะ วันนี้ ว่าวันนี้คนไปขายงานหมดเลย พูดถึงว่าคนไม่เยอะเนี่ย
บ่แม่นบ่แม่น
<laughs> จาน ไปดูตลาดคนเหงาๆคนไปเที่ยวงานออกพรรษาหมด
คือใส่ชุดทีมเหรอวะ
อ๋อ เอาอีหยัง อ้าวคือ
ใส่ เออ แม่บ่ใส่นี่
ไม่รู้สิ น่าจะอยู่ดอกยายนะ เดินดูก่อน กะจะมากินซะ ซื้อกินซะหน่อย อุตส่าห์ลงทุนมาซื้อกินตั้งไกล <laughs> มาตั้งไกลนะมาโอ้ยวันนี้ ก็มาแต่ ไม่ได้นึกถึงว่างาน คนเขาก็ไปงานนั้นหมดเนาะ คนเขาขายไปซื้อ ทิชชู่ เดินดูครับของวันนี้ของน้อยวันนี้ของน้อยน่าจะคนไปเดิน งาน บั้งไฟหมดเลย เราจะเดินตลาด โอ้ สามตัว ไฮโดรเจนฟิน จะเธอรอ ครับผม มาเดินดู อากาศร้อน รองเท้ามือสอง รองเท้า มาครับผม มีของขายของเสื้อผ้า 50 บาท ก็ไม่แพง โอ้โห ไปทางนู้นหมด เอา โอ้ คู่ละ 100 200 เนี่ย ซื้อรองเท้าใหม่ๆ ก็ได้ 200 ครับ ฝั่งทางนู้นจะเป็นพวกอาหารที่น่าจะอยู่ทางนู้นนะ เชิญ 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 สบายดีบ่ สบายดี โอ้ ตายแล้ว ที่ตลาดนี้เต็ม โอ้โห กฎหมายฝรั่งเข้ามาเอาตลาด เกจักรยาน อะไร เออ มันคือขายอะไร เขาก็ห้าม มาเข้าใจ มาเข้าใจ กฎหมายท่าไหนวะ โซนของกินแล้วครับผม กระเป๋า โอ้ กินงัว ต้มงัว โอ้ 40 40 โอ้ ก็ 400 ก็ไม่แพงไว้ 40 บาท ขนมจีน นี่นะครับ ขนมจีนหญิงเลี้ยง ที่ของเจ้าของเนี่ยจำว่าได้ที่ของคนอื่นจำดี มาเดินดูของกิน ของเชียว 120 150โอ้ ก็690เลยถ้าหรอ69 บาท เห็นปูไหมเนี่ย <laughs> มา นั้นก็กลับไปจะพาไปกินละ
ใช่ครับ ก็ถามซิมที่ว่าเราบ่ทันได้หายเด้ เออกับมากับแม่เบิ่ง
นะครับผมตลาด
จริงจังเกินไป
เจ้าคุณน้อง โอ้คนหายไปหมดเพราะ ไปนั่ง ไปไง โอ้โห
ไปเบิ่งไว้
มีแต่หัวใจ โอ้ กินเป็นตะกินเท่าวะ ซ้ำเลย โอ้
โต้อยู่ไหน
ไปเชียร์พอ ผมหมดเลยโอ้ ขีดละ30โอ้มีขีดละ30โอ้เอาทางนู้น40อันนี้30เครื่องไหน ส้ม อ๋อเปิดพะโล้ โอ้ว้า น้องคนดีจัก คนดีจักพักคนดี น่าจะหมดแล้ว โอ้